ลูกอะ
ใส่ไปไหมใส่ไมโลใส่ไข่มุกไปไหม
ค่ะเขาถามว่าใจได้ไหมคะ
อ๋อใส่ได้นึกว่าน้องไม่กิน
น้องน้องนี่แหละถ้า
<laughs>
คุณย่าไม่รู้หรอก
อยากรู้วิปครีมรสชาติเป็นไง
คุณย่าไม่รู้เรื่องหรอก
ตามมาอย่างเดียว ได้เลยครับ เอาไปก่อนเดี๋ยวแม่ก็มา
คุณย่าคุณย่าใจ
แก้วนี้จะยี่สิบพอดีพี่
เขาคิดดูก่อน
ได้ได้
สี่แล้วก็มีใหญ่สามสิบใช่ป่ะ
สาม สี่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบบาทนะคะ รวมน้ำแล้วนะคะ อันนี้ขนมก่อนค่ะ
น้ำโค้กสิบบาทสองแก้วได้แล้วครับ
นี่นะคะ
สักครู่นะ
เอานม นมน้ำผึ้งไซส์เล็กเพิ่มไข่มุกใช่ไหมจะยี่สิบบาทพอดีนะจ๊ะใบเดียวโอเคค่ะ น้ำได้แล้วนะคะ เดี๋ยวส่งให้นะคะ อันนี้ตังเจ็ดสิบนะคะ อันนี้น้ำสองแก้วค่ะ อีกแก้วหนึ่งด้วยนะคะ ให้น้องด้วย ขอบคุณมากเลยค่ะ ของพี่ยี่สิบพอดี ขอบคุณมากค่ะ
สองแก้วเลยนะครับของเราน้ำอะไรนะเมื่อกี้
อันนั้นเป็นไอติมมัดเมโล่ อันนั้นเป็นเยลลี่สิบบาทห่อใหญ่หน่อย อันจะสิบบาท ขอแป๊บซี่สิบบาทก่อนเรียบร้อยจ้าเหมือนเดิมอร่อยเหมือนเดิม ขอบคุณค่ะ แจกตังค์บ่อย
นี่ยืนรอเลย
สามสิบพอพี่แนนแป๊บหนึ่งนะ
ได้
อายุสิบสิบห้าพอค่ะ
ให้สองห่อเร็วๆแม่จ่ายตังค์แล้ว
ขอบคุณค่ะ แล้วบอกให้สามพอรู้จะถอย
ถอยเหรอ พอแล้วพอแล้วพอแล้วหมดแล้ว
อันเนี้ยที่ถามให้เคสที่นี่พอ
ขยาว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 
ปิดฝา
เออกินแต่แถวนี้ก่อนแหละ แล้วก็ค่อยไปถึงบ้าน
เอาอะไรดีคะ ไม่รู้ ยี่สิบสามปียี่สิบยี่สิบนะคะ
โอ้ยวิปสวยวันนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปเลย พรุ่งนี้ก่อน พรุ่งนี้ก่อน
เฮ้ยใกล้หมดเลยดิ
วิบจะหมดอีกแล้ว ที่ไหนว่าโคตรดวงกูจริงๆ
ดวงจริง ๆ เป็นลูกค้าประจำที่มาที่ไรวิปหมดทุกที ขอบคุณค่ะ